สวัสดีเพื่อนชาวอีฟอนอยู่ผม ParujChannel อีกเช่นเคยนะเดี๋ยวในคลิปนี้นะเราไปทำการเปิดแพ็คนะครับ epic กันเนาะสนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ ก็สำหรับนักเตะที่ผมอยากจะได้ที่สุดในแพ็คนี้เลยก็คือรุดกุลิตครับผมโอ้โหเรียกว่าโคตรโหดโคตรอันตรายร่างนี้ร้อยหกนะครับแล้วก็ค่าพลังแฝงเซนเตอร์อยู่ที่ร้อยเจ็ดโคตรสุดนะส่วนตัวรองที่ผมอยากจะได้ลงมาก็คือราอูกอนซาเลสนะครับก็สาเหตุที่อยากได้ราอูเพราะผมเนี่ยไม่มีร่าง epic ของราอูเลยนะถ้าเกิดได้แพ็คเนี้ยก็จะเป็นอีราอูร่างแรกนะส่วนลิเบอรี่มีแล้วนะเป็นร่างเก่าร่างร้อยสามเนาะร่างนั้นก็ใช้ดีอยู่แล้วร่างนี้ถ้าได้มาก็ถามว่าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นนะครับแต่ว่าค่าพลังมันยังไม่ได้โดดจากเดิมมากผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะได้ร่างเนี้ยสักเท่าไหร่นะครับโอเคนะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่ลึกนะครับน่าจะออกไม่ยากเย็นแสนเข็ญสักเท่าไหร่โอเคนะครับมาเลยเพื่อนๆเก้าร้อยทองทีแรกนะก่อนหน้านี้ผมจัดไปแล้วสามร้อยทองนะเปิดเล่นๆนะแต่ว่ายังไม่ได้อะไรเลยนะก็เลยมาเปิดสักเก้าร้อยทองขำๆดูนะเพื่อนจะได้นะหวังว่าจะออกเถอะง่ายๆมาไอ้โคแจกกูเถอะแปดปีโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้โห เฮ้ย แม่งไม่จงไม่แจกอะไรเลยนะเกลือทั้งนั้น มาจัดกันต่อครับพี่น้องโอ้โหคือกิจกรรมช่วงนี้มันเป็นครบรอบแปดปีตัวเกมอะผมเองก็เล่นมานานนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ต้นๆนะแต่เล่นมา สามสี่ ปีแล้วอะคนกันเองนะไอโคแจกกูหน่อยนะขออะไรรุดกุลิตก็ได้เอาใครก็ได้คนนึงนะเอาอย่าออกยากเลยมา เก้าร้อยทองไปแล้วหนึ่งนะครับ ทีที่สอง ผมขอลองสูตรหน่อยดินะครับ ดูจังหวะนิดนึงนะโอ้โหคือ ครบรอบแปดปีอะแจกแจกหน่อยเถอะนะโหยเล่นกันมานานแล้วดูกุลิตสักสามครั้งนะก่อนไปเปิดขอเลย ไอ้โคกุลิตแล้วกูจะขอบใจมากๆแปดปีถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นมาแปดปีแต่ขอเถอะถือว่าเล่นมานานนะ มา ลุ้นชิบหายเลยอะคือมาเถอะมากุลิตกุลิตได้ไหมโอ้ยเฮ้ยแบบนี้โอ้โห เรียบร้อยดิครับเพื่อนๆไฟลุงใครโอ้ไม่เอานะลิเบอรี่อ่ะใครวะโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เห็นไกลๆนะครับเสื้อขาวลาอูกอนซาเลส ถือว่า เก็บไปหนึ่งนะก็โอเคนะสำหรับลาอูก็ถือว่า มากดเก้าร้อยทองไปแค่สองทีเองอะถือว่าออกไม่ได้ยากนะครับก็เป็นตัวที่ผมเป็นตัวรองอะเออถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวที่อยากได้ที่สุดแต่ว่าก็โอเคนะครับนี่คือลาอูร่าง epic ร่างแรกของผมเลยนะที่ได้ใช้นะครับอาจจะได้เล่นอาจจะได้รีวิวนะนี่นะครับแล้วก็ไม่มีไฮไลท์พ่วงมาเลยนะโอเคขอลักเออขอลุกเอ้ยขอล็อกขอลักขอลุกอะไรล่ะขอล็อกไว้ก่อนนะครับลิ้นพันนะ โอเคเพื่อนๆลบนักเตะไอ้พวกเกลือเกลือทิ้งไปนะมันเปลืองเนื้อที่นะครับเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อนะผมเหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย ทองนะครับน่าจะเปิดได้อีกสักทีหนึ่งนะหูแต่เอาจริงนะเพื่อนๆมาตอนนี้คือยากแล้วตามปกติเลยคือถ้ามันออกสักตัวหนึ่งอะโอกาสที่ตัวสองจะมาแบบต่อเนื่องอะมันยากมากๆนะจากที่ผมเปิดแพ็คมาเยอะนะส่วนใหญ่มันจะต้องแบบทิ้งช่วงนิดนึงอย่างเช่นว่าเปิดไปแล้วอ่ะอาจจะรอข้ามวันแล้วค่อยมาเปิดถึงจะได้ตัวที่สองใช่ไหมครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตามปกติเลยนะ ขอลองดูสูตรคล้ายๆเดิมนะครับ ดู หนึ่ง สอง สาม นะ สูตร หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดู epic นะ โอเค หวังว่ารุดกุลิตจะออกตัวสองขอเหอะกุลิตนะ จบๆไปนะ ไม่เหมานะแพ็คนี้ คือแบบถ้าเหมาคงไม่ไหวนะ ช่วงนี้ epic มาเยอะด้วย คือเปิดเท่ากับแบบว่า สองพัน สามพัน ทองเอาได้อยู่ แต่ถ้าแบบเหมาไม่ไหวจริงๆนะครับ มาเถอะ กูขอร้องนะ เมื่อกี้ดูกุลิตไปแล้ว ได้ ได้ลาอู อันนี้ขอดูลาอูบ้าง เผื่อจะได้กุลิต เป็นไง เหลี่ยมไหม ดูกุลิต เมื่อกี้ดูกุลิตแม่งได้ลาอู อันนี้ขอดูลาอู เผื่อได้กุลิต มาเถอะ มาเถอะ ไอโค ไอโค หนึ่งพันสามร้อยทองสุดท้ายครับ มาไหม มาไหม เม้นมาเลย มาไหม โอ้โห เรียบร้อย จบแล้วชีวิต เรียบร้อยครับผม เกลือ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ไฮลงไฮไลท์ โอเคครับ เพื่อนๆ ผมไปจัดทองมาเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะ เปิดได้อีกน่าจะสักสองสามทีนะ สองทีแล้วกันเนาะ ก็ อื้อหือ ขอเถอะว่ะ นั่นก็ยังประมาณเปิดไปเมื่อกี้สี่ทีนะครับ ยังไม่ ยังไม่สุดเท่าไหร่นะ เพราะยังได้แค่ลาอูคนเดียวนะ ถ้าเกิดได้อีกสักคนนึงอะ หรือถ้าไฟดำมาเลยนี่ โอ้โห กูบอกเลยโคตรคุ้ม คือแพ็คเนี้ยผมกะไว้แล้ว อาจจะมีงบอยู่สักห้าสิบตัวนะ โอเคนะครับ ห้าสิบตัว อันนี้เปิดไปสี่นะ อันนี้ก็น่าจะงบท้ายๆแล้ว น่าจะเปิดอีกสักสองทีอะ ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็คงพอนะครับ โอเค ดูกุลิตได้ลาอู ดูลาอูได้เกลือนะครับ อันนี้ผมขอดูลิเบอรี่แล้วกัน เผื่อแม่งจะไปออกกุลิต มา ขอเลยคนที่สอง ใครก็ได้ ที่ไม่ใช่ลิเบอรี่ ก็คือกุลิตนั่นแหละ ง่ายๆเลย ไอ้โค ขอร้องละ กูไหว้ละ กูไหว้ละ ไหว้ละ ไอ้โค มา ขอร้อง ขอร้อง เฮ้ย แล้วแบบนี้ โอ้โห มาดิวะ ไฟลุง เรียบร้อยครับผม ลุ้นเลย เสื้อสี สี โอ้โห เห็นเงามาแต่ไกลแบบนี้ก็รู้เรื่องเลยดิครับ เสื้อแดงกางเกงขาวก็ลุดกุลลิดดิครับ โอ้โห งูเกงกองล่างนี้ ร้อยหก โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับ จริงๆผมมีร่างเก่าอยู่แล้วนะ แต่ไม่ใช่ร่างร้อยห้านะ ผมมีร่างร้อยสามนะครับ ก็ถือว่า โอ้โห มัน มันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ ผมก็เลยมาจัดนะ แต่ตอนร่างร้อยห้าผมยังไม่เปิด เพราะว่ามันไม่ได้ต่างจากร่างร้อยสามเท่าไหร่นะ แต่คราวนี้มัน มันเพิ่มจากร่างร้อยสามมาเยอะนะ ก็เลยจัดซะหน่อยนะครับ อื้อหือ โอ้โห แล้วได้ไฮไลท์ด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันในคลิปนี้นะ โห เหลือทองอีก พันเจ็ดร้อย ทองเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เพื่อนๆอยากให้ผมเปิดต่อ หรือพอแค่นี้ก็คอมเมนต์มานะ แต่ผมคิดว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าผมหมดไป ห้าสิบ ทองนะ ห้าสิบ ทองได้ โอ้โห epic มาสองคนนะ เฉลี่ยแล้วก็คือ เอ้ย เออ ห้าสิบ ไม่ใช่ ห้าสิบ เปิดไป ห้าสิบ ตัวนะครับ ได้ลิเบอรี่ เอ้ย เหลือลิเบอรี่คนเดียวนะครับ กุลิต เก็บ ลาอูเก็บ โอ้โห ได้ตัวที่ต้องการทั้งนั้นเลย ได้ทั้งกุลิตและลาอูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ผมขอให้ออกง่ายๆกันทุกคนนะ ใครก็มันฉลอง แปด ปี ผมว่ามันน่าจะมีแจกมีอะไรบ้างแหละ บางคนร้อยทองออกผมเห็นอยู่นะ